OPPO Find X หก Series มาพร้อมกับสเปคล่าสุดที่จะใช้เซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้ว และชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นอกจากนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลุ้นเปิดตัวต้นปีหน้าครับ เผยโฉม Xiaomi สิบสอง เอส Ultra Concept โทรศัพท์มือถือเครื่องละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทที่ใส่เลนส์ Leica M Module ได้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน OPPO Find X หก เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงที่เป็นมือถือพรีเมียมที่เตรียมจะเปิดตัวในช่วงปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ล่าสุดมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาครับ สื่อต่างประเทศที่มีความแม่นยำในข้อมูลค่อนข้างสูงอย่าง Digital Chat Station ได้ออกมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X หก Series ให้เราได้ทราบกัน โดยระบุว่า OPPO Find X หก Series นั้นจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รับภาพที่มีขนาดใหญ่ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ที่มีขนาด หนึ่ง นิ้ว รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ รวมทั้งยังมีชิปเซ็ต MariSilicon X สำหรับการประมวลผลภาพและวิดีโออีกด้วย สำหรับตัว setup นะครับที่มีมาให้เนี่ยกล้องหลังจะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนสเปคด้านอื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว คิว เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่ช่วยการแสดงผลที่ลื่นไหลนะครับ และนี่คือข้อมูลในข้างต้นของ OPPO Find หก ครับ Xiaomi เป็นแบรนด์ที่พัฒนาในเรื่องของกล้องถ่ายภาพมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้ก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เขาพูดถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นพรีเมียมของเขา นั่นคือ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra ที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะครับ ถึง หนึ่ง นิ้วในเป็นเซ็นเซอร์รับภาพ ล่าสุดนี้มีการเชื่อมโยงคอนเซปต์ของ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra Concept นะครับ ที่เป็นการเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่มีเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ไปเชื่อมต่อกับเลนส์ของ Leica เป็นเลนส์จริงๆเลย เอาแบบเอามาเสียบติดกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยยังคงเป็นคอนเซปต์ที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ในเชิงพาณิชย์ที่สามารถที่จะซื้อเลนส์ต่างๆมาเสียบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ทำให้คุณสมบัติในการถ่ายภาพของมือถือรุ่นนั้นดียิ่งขึ้น ในตอนนี้เนี่ย Xiaomi สิบสอง เอส Ultra ถูกผลิตออกมาเพียงแค่ สิบ เครื่องและเริ่มที่จะส่งให้กับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เพื่อทดสอบ เป็นการใช้งานนะครับ เรื่องของกล้องต่างๆแล้ว ก็ต้องมารอดูกันนะครับ เพราะค่าเครื่องค่อนข้างแพงอยู่ที่ประมาณ สามแสน หยวนนะครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาทเลยทีเดียว มารอดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าใช้งานที่จริงแล้วจะเป็นยังไงนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย